สวัสดีครับ อยู่กับ Roblox แมพ Godzilla วันนี้นะครับเราจะมาเล่นโดยผมจะมาบอกว่าที่ผมชอบในหนึ่งตัวเลยนะ ระหว่างอันดับสุดท้ายนั่นก็คือ เอ่อ ตัวไหนวะตัวนี้เลย ถามว่าก็ชอบอยู่นะ แต่ว่ายังมีความที่ไม่ชอบอยู่เลยนะ คือแบบ ก็ใจดีหน่อยนะ คือมันแบบมีมีชอบมีคนฆ่า บางทีก็เจอบ่อย เวลาผมเจอบ่อยเนี่ยไบโอแลนเดอร์ก็บ่อย ผมก็ฆ่ามันเนาะ ผมก็ฆ่าคนได้สองตัว อันดับ สิบนะเนี้ย อันดับสิบ อันดับนี้ก็เป็นอันดับเก้านะครับเลเวลเก้าแล้วก็บอกกับอันดับเก้าบ้างเลยนะ มันหมายถึงตัวที่ผมชอบนะ แต่ว่าตัวนี้มันโหดนะ ก็มีคนฆ่าตัวนี้แล้วก็ฆ่าคนแล้วก็ฆ่ายากด้วยเพราะว่ามันเวลาฆ่าคนแล้วมันแหลกไง ก็ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้นะครับอยู่อันดับเก้าเลเวลเก้าอยู่พร้อมกันด้วยเออ คือมันเป็น legendary นะ คือแบบ มันปล่อยลำแสงหรือว่าฟาร์มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันคงจะฆ่าคนยากหน่อยนะ ถ้าเลเวลเยอะก็ใครเก่งบัตรท่าก็ฆ่าได้ง่ายมากเลยนะ ตัวนี้อันดับเก้าแล้วกัน แล้วอันนี้ก็อันดับแปด เนี่ยตัวที่ผมชอบเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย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 เออ ตัวคอลเลอร์นี่ก็ skill แบบเหมือนไอ้ก็อดซิลล่าตัวนี้เลยนะครับ ตีก็ไม่เหมือน อันนี้นะครับ เป็นตัวที่แบบเลือดโอ้โห ไอ้ก็อดซิลล่าตัวนี้ยังเยอะกว่าเลยนะ โดสี่พันสองสองพันหกร้อยยี่สิบห้า นี่ดีแล้วตัวที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือมา วี โอ เป็นตัวที่ผมชอบมากนะครับ อันนี้อันดับเอ่ออันดับเท่าไหร่อ่ะอันดับเจ็ด เออตัวที่ผมตัวที่ผมชอบมากเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังชอบอยู่หรือเปล่าไม่รู้ เอ้ย ยังชอบอยู่หรือเปล่าไม่รู้เลย <laughs> เออมาก็ไอตัวนี้เป็นตัวอันดับ อืมเจ็ดแล้วกันนะครับ ส่วนตัวอันดับ หกกัซิล่า โทวะ นั่นเองผมก็ไม่รู้นะว่าปีอะไร ผมไม่ได้ดูเลยผมไปดูแบบถามว่าผมได้ดูไหม บางทีดูทีนะ บางทีดูที บางทีก็ไม่ดูนะ ดีโอเคนะครับ ตัวนี้ภาคนี้แม่งก็ อันดับหก ส่วน เอ่อ ตัวนี้ อันดับ เอ่ออันดับ อันดับ อันดับห้านะครับ บ้าตัวนี้นะครับก็เลือดประมาณเอ่อสี่พันเก้าร้อยห้าสิบนะ ดูเลือดเยอะนะ สกอร์คาร์เลอร์นั่นยังสู้ไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีของเข้ามานี่ นั่นราคาพอพอพอไงตัวนี้ด้วย เนี่ยมันเขียนว่าไททานัสไททานัสโกจิระเห็นปะ ไททานัสโกจิระนั่นเองนะครับนี่ก็คืออันดับ ห้านะครับ ตอนนี้ก็อันดับ อันดับอันดับ อันดับห้านี่อันดับสี่นะครับที่ผมที่ผมชอบมากเลยนะ ในภาคนี้ผมดูทุกวันเลยไม่มีวันไหน แบบที่ไม่ได้ดูนะบางที บางทีก็ไม่ได้ดูนะ แต่ว่าตอนช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ ส่วนอันดับ ที่สามนั่นก็คือ เออนี่เลยครับคิงก็อดซิลล่านะครับไม่ได้บอกว่าความโหดนะ บอกว่าชอบตัวไหน ดีนะครับก็เป็นแบบ คิงก็อดซิลล่าแม่งแม่งเวลาพ่นไฟดักคีบ แม้แต่เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งก็ยังตีแรงอยู่ดีนะ เลเวลหนึ่งร้อยเลือดหายไปครึ่งเลย อันดับ สองนั่นก็คือ นี่คิงเจล่าเลเจนดารี่ คือมันเก่งนะ โจมตีแรงกว่า ก็อดซิลล่าภาค เอ่อ ก็อดซิลล่าภาค คิงนะแต่ว่าคิงยังตีแรงไปกว่านิดนึงเออ ก็ตัวนี้นะครับก็อันดับสองนะครับส่วนอันดับหนึ่งนั่นก็คือ มาอันดับหนึ่งเออตัวไหนดี ไหนวะไหนวะ ไหนวะนี่ ลูกก็อดซิลล่า ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ามันเหมือนก็อดซิลล่ามากอันนี้ ตัวที่โกงสุด ในแบบนี้ไม่น่าจะใช่ก็อดซิลล่าเบอร์นิ่ง เทเซไม่ใช่เบอร์นิ่งตัวนี้ไม่ใช่ตัวอะไรทั้งนั้น นอกนอกจาก ตัวนี้ที่โหดมากๆโหดมากที่สุด ตีแบบเลือดหายไปแบบเหมือนไม่ครึ่งนะ คือมันตีแบบมันตีแบบสองมือเท่ากับได้สองตังมาเลยนะ สมมติได้ยี่สิบเจ็ดมันก็จะเอายี่สิบเจ็ดมาสองรอบ โดยการตีครั้งเดียวนะ อยู่ตรงนี้ก็ผมชอบมาก ชอบมากๆยังไม่มีได้ทำมาได้ยังไงเลยก็แบบ อ่านให้ผมด้วยนะไม่เป็นไร แต่มันยังมีระดับหนึ่งที่ผมชอบยิ่งกว่านี้อีกครับ นั่นก็คือ บางทีก็อยากได้ทีบางทีก็ไม่อยากได้ อืมไม่มีสองตัวที่ไม่ได้ติดอันดับมา เพราะว่ามันนี้นี่กันไป แล้วก็ตัวที่ผมชอบนั่นก็คือ นี่ อันนี้ยังโหดกว่าในหนังคิดว่าปะทะกันนี้นี่ยัง กากกว่าตัวนี้ไม่ค่อยเยอะนะครับเบตัวนี้เก่งกว่าไปนิดนึงนะ คือตัวนี้แม่ง น่าจะเก่งนะ โหดมากอะขนาดเน็ตทอยากสู้ไม่ค่อยได้ แต่ว่ามันก็ชนะนะ ยังไงมันก็เหมือนเสมออะก็ชิระตัวนี้ก็สลาย เออมันสลายไปเลย มันแบบมันโดนอาวุธมันก็เชื่อแพ้อาวุธแช่แข็งไง ใช่เปล่าวะไม่ได้ใช่น่าจะใช่มั้งอันนี้ก็คือ Burning Godzilla Burn บี เพราะว่ามัน นี่ Burning Godzilla เฮเซอันนี้เฮเซนะครับ ปีหนึ่งเก้าเก้าห้า อันนี้ก็ฟอยก็ซิล่า ภาค ปีสองพันสิบเก้าไฟก็ซิล่าไม่ใช่ Burning เออ ถ้าคนที่ อย่างเช่นปีสองพันสิบเก้าเนี่ยผมไปดูนี่โอ้โห ขนลุกเลย <laughs> นี่ก็คือตัวเบอร์ไฟก็ซิล่า แต่ว่าพลังโจมตีแรงอยู่นะถ้าเลเวลอย่างเช่นเลเวลร้อยใช่ปะ ตี เต้า เลือดหายมาเป็นเอ่อไม่ครึ่งเลยครับจะหมดอะ ตีสองทีก็ตายแล้วไอตัวเนี้ยเออโหด ไม่ไม่ค่อยเปิดเฮเซนะครับตอนไปตัวนี้ตอนการโจมตีนี่เก่งนะ การเอามือไปตีแม่งเก่งนะ การกัดแม่งก็เก่งแต่ว่าการ ปล่อยพลังออกมาเนี่ยไม่ค่อยเก่งเลยครับ แต่ป่ะนี่ก็คืออันดับที่ผมก็ซิล่าที่ผมชอบ เราลองมาเล่นตัวที่ผมชอบกันดี นะไม่เอาอ่ะมันเสียเวลาเกินไปอ่ะดูดิไม่อยากมาเล่นเลย ก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมเป็น เพื่อนกับผม ในเกมนี้นะ ว่าอยากให้ผมเล่นแบบอะไร หรือว่าทุกคนเล่นแบบอะไรผมจะจอยไปเข้าคนนั้นเลยครับบ๊ายบาย เฮ้ย ฟาร์มดีกว่าเว้ย